ครับผมขอบคุณครับผมเรียนเชิญครับขอบคุณครับเรียนเชิญครับผม รับประทานข้าว ทานข้าวฟรีครับ นะครับทานข้าวฟรีนะครับเรียนเชิญเลยนะครับผม
นี่จะจะเห็นอยู่ในทีวีนะ นะครับ ได้รับแรงใจต้องขอบพระคุณ นะครับทั้งผู้
ใครไม่อิ่มก็เลือกได้นะครับผมอิ่มท้องเสร็จแล้วก็ดูดวงชะตาฟรีนะครับผม
มากเลย เพราะฉะนั้น บริวารแวดล้อม ได้ลูกกี่คนครับ ตก ให้ดูแล แล้วประมาทในชีวิตไม่ได้เลย โดยเฉพาะในช่วงระยะเวลาใกล้ๆ
กินข้าวฟรีครับผม เร็ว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 อย่าชักช้า ฟรีนะ ปกติต้องจองห้าปีเฮ้ยเอ็มกินข้าว
แรงร่วมใจ นะครับ ในการมาประกอบ กิจกรรม ถวายเป็นราชกุศล นะครับแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ หลายท่านคิดไม่ออก ไม่รู้ว่าจะไปอย่างไร ทีมงานเรามีแนวความคิด นะครับที่จะมาช่วยชี้แนวทาง ให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดบุรีรัมย์ ที่มาร่วมในงานในวันนี้นะครับ
ความรู้สึกว่าอิ่มบุญครับ มีเราเป็นผู้ให้ แล้วก็มองเห็นผู้รับหลายๆคนได้ได้อิ่มท้องแล้วก็มีความสุขครับ นะครับแล้วก็แล้วก็อย่างหนึ่งก็ทำแก่พ่อหลวงรัชกาลที่สิบด้วยครับ
ก็ควรจะมีการเอาผลงานมาแสดงมันปีที่หนึ่งเราไม่ได้จัดกิจกรรมบางกิจกรรมมีรุ่นพี่พี่โป้งกับพี่เป้มาช่วยดูนี่คือสิ่งที่งดงามเราเชิญและแต่เด็กมารีเข้ามาร่วมนะครับเมื่อสิบเก้าปีที่แล้วนะครับเราไม่เคยจัดในโรงเรียนอีกเลยเนาะหลังจากครั้งที่สอง ไป
ไม่ไม่เออแล้วครูจับที่นู่นนะเสร็จแล้วเราพลิกด้านนี้ออกไปอย่างนี้นะ
และที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ ใจ เปลี่ยนตัวเอง
ท่านนะมาร่วมในการเรื่องของการเอา finger stamp นะครับ แล้วก็เอานิ้วมือของทุกคนที่อยู่ในค่ายนะสมาชิกทุกคนผู้บริหารพี่เลี้ยงทั้งศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันครูอาจารย์ที่เข้ามาร่วมได้ใช้ finger stamp ลงไปนะครับ เพราะในในภาพของพระองค์ท่านชิ้นนี้นะครับ มีลายมือของทุกคนในค่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วเราก็ใช้ก็ได้ให้เด็กๆช่วยกัน รังสรรค์ขึ้นมาโดยการใช้แกะสลักใช้แกะสลักพลาสติกเพื่อจะเอามาพิมพ์พระ พระบรมสาธิสลักษณ์ของพระองค์ท่านในเช้าเมื่อเมื่อเมื่อตอนช่วงเช้าเนี่ยนะ
มีความสุขมากได้ทำถวายพระพรของรัชกาลที่สิบหนูภูมิใจมากเลยค่ะ แล้วก็แบบมีความสุขได้เห็นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาช่วยกันแบบเยอะมากค่ะ
ปกติก็อยู่ชมรมศิล